เมื่อจิตเกิดความนึกคิดในบางอย่างเขาจะแสดงกิริยาท่าทางหรือวาจาออกมาภายนอกให้คนอื่นรู้อย่างเช่นรู้สึกอายและหลบสายตารู้สึกชอบแล้วค้อนรู้สึกเสียใจแล้วร้องไห้รู้สึกกลุ้มใจแล้วถอนหายใจรู้สึกชื่นใจแล้วยิ้มเป็นต้น มาถึงสนิมในใจหมายเลขที่9นะครับก็คือมายานะเราน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้เนาะเราชอบใช้คำนี้ในเรื่องของวงการมายาหรืออะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความหมายที่แท้จริงของมันกันเนาะ สนิมในใจหมายเลข9มายาคำว่ามายานี้บางทีออกเป็นเสียงมารยามารมอม้าสระอารอเรือยอยักษ์นะครับมารยานะมันไม่ได้ออกคนไทยไม่ออกเสียงมารยาอย่างนี้นะผมแค่ให้รู้ว่ามันมีรอเรือนะครับ ความหมายอย่างเดียวกันแล้วแต่ใครจะถนัดออกเสียงอย่างไรมายาหรือมารยาเนี่ยนะแต่ในภาษาบาลีจริงๆใช้คำว่ามายาเป็นพื้นไม่มีรอเรือ มายาคำนี้มีความหมาย3อย่างนี่ข้าพเจ้าสรุปเอาเองจากการศึกษาตำราทางศาสนาคือ 1มายาหมายถึงความมีเสน่ห์ 2มายาหมายถึงกิริยาบอกความคิด และ3มายาหมายถึงเล่ห์เหลี่ยม นี่เราพิจารณาความหมายของภาษาเสียก่อนยังไม่พูดถึงว่าอย่างไหนดีหรือเสียมายาในข้อแรกคือหมายถึงเล่ห์อันน่ารักนะต้องเป็นเล่ห์ที่น่ารักด้วยนะ อันน่ารักหมายถึงไม่ใช่หมายถึงเล่ห์คิ้วๆ หมายถึงว่าเล่ห์ที่แบบว่า เป็นมารยาที่ทำให้ ดูแบบน่าเอ็นดูอะไรแบบนั้นเนาะ ซึ่งมีอยู่ในตัวคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสตรีเป็นของเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างที่เราพอจะสังเกตได้ผู้หญิงบางคนมีเสน่ห์เป็นสมบัติเพียงแต่เห็นหน้าก็รู้สึกรักตัวเสน่ห์นี้บางทีก็เรียกว่ามายาท่านที่ผ่านการศึกษาพุทธประวัติมาแล้วคงจะจำพระนามของพระพุทธมารดาได้คือพระนามว่ามหามายาบางทีก็เรียกเต็มว่าพระนางเจ้าสิริมหามายาคำว่ามหามายาในที่นี้หมายถึงความสวยงามมีเสน่ห์มากถ้าเป็นชื่อของผู้หญิงไทยก็น่าจะตรงกับชื่อที่ว่าทรงเสน่ห์ จะมีคนชื่อทรงเสน่ห์ไหมณเวลานี้นะน่าจะ เสน่ห์อย่างเดียว ก็ถือว่าเก่าแล้วนะ ชื่อทรงเสน่ห์นี่ก็เก่าหนักเลยนะฮะ หรือชื่ออื่นคล้ายๆกันนี้มายานี้เป็นรูปสมบัติหรือรูปสมบัติเนาะเป็นของที่ธรรมชาติปรุงแต่งตัวเองไม่ได้แสร้งทำนี่ความหมายหนึ่ง มายาในหมายเลข2หมายถึงกิริยาวาจาบางอย่างที่แสดงออกจากจิตเมื่อจิตเกิดความนึกคิดในบางอย่างเขาจะแสดงกิริยาท่าทางหรือวาจาออกมาภายนอกให้คนอื่นรู้อย่างเช่นรู้สึกอายและหลบสายตารู้สึกชอบแล้วค้อนรู้สึกเสียใจแล้วร้องไห้รู้สึกกลุ้มใจแล้วถอนหายใจรู้สึกชื่นใจแล้วยิ้มเป็นต้น การหลบสายตาการค้อนการร้องไห้การถอนหายใจและการยิ้มเป็นอาการแสดงถึงความรู้สึกในใจอย่างนี้เรียกว่ามายาก็ได้ กิริยาอันเป็นมายาชนิดนี้มักจะแสดงออกมาเองโดยที่ผู้นั้นไม่ได้มีเจตนาจะแสดงจะเรียกว่ากิริยานอกบังคับของจิตก็ได้และเมื่อแสดงกิริยาดังนี้ออกมาแล้วก็ไม่มีผลเสียหายแก่คนอื่นเท่าไรนักบางทีก็ทำให้คนอื่นเกิดสงสารบางทีก็ทำให้เขารักได้บ้างแต่บางทีก็ทำให้คนหลายคนรู้สึกหมั่นไส้ก็มีไม่เห็นมีฤทธิ์เดชอะไรมากไปกว่านี้มายาประเภทนี้จึงไม่ถึงขั้นเป็นกิเลสไม่เป็นบาปกรรมแต่อย่างใด พูดถึงมายาประเภทนี้นึกถึงเรื่องมายาของหญิงพระพุทธโฆษาจารย์ท่านรจนาไว้ในคัมภีร์พระธรรมบทว่าผู้หญิงย่อมจะแสดงให้ผู้ชายรู้ว่าตัวรักด้วยมายา40อย่างโอ้ เอามาเขียนไว้ที่นี้ด้วยก็เห็นจะดี ทีแรกก็คิดว่ามันเป็นวิชานอกเรื่องคนใจต่ำเขาพูดกันแต่มานึกอีกทีว่าเวลานี้เรากำลังพูดถึงเรื่องมายาและกำลังชี้บอกท่านผู้อ่านอยู่แล้วว่ามายาอย่างไหนเป็นกิเลสอย่างไหนไม่เป็นการพูดจะให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์จะต้องต้อนเอามายาทั้งหมดมาเรียงกันให้ดูด้วยเอามาให้ครบแล้วจึงชี้ลงไปว่าอะไรเป็นอะไรนี่เหตุผลอันหนึ่งที่จะต้องพูดถึงมายาหญิงในที่นี้เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเรื่องมายาหญิงเป็นเรื่องลามกคนใจต่ำพูดกันนั้นความจริงไม่ใช่คัมภีร์ธรรมบทนั้นเป็นคัมภีร์ชั้นสูงทางพระพุทธศาสนาพระพุทธโฆษาจารย์ก็เป็นพระเถระมีใจสูงส่งท่านยังจารึกมายาหญิงลงไว้แล้วในหนังสือนี้ทำไมข้าพเจ้าจะเขียนลงไม่ได้จึงตกลงใจเขียนสู่กันอ่านดีกว่าใครจะอ่านเป็นความรู้อ่านเพื่อวิจารณ์หรืออ่านให้ตาสว่างเล่นๆก็แล้วแต่จะอ่าน อิทธิมายา40อิทธิแปลว่าผู้หญิงนะครับมายาคือเนี่ยอาการของผู้หญิงเนาะ40ประการ เมื่อผู้หญิงมีกำหนัดรักใคร่แล้วยอมแสดงให้บุรุษทราบด้วยมายา40อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้โอ้ผมอ่านแต่ภาษาไทยแล้วกันเนาะเพราะว่าบาลีคงไม่เข้าใจ นะครับทำสะบัดสะดิ้ง2ก้มหน้า3กรีดกราย4ชะมดชะม้อย5แคะเล็บด้วยเล็บ6เอาเท้าเหยียบกัน7ขีดเขียนพื้น8ทำเป็นชูเด็กขึ้น9ทำเป็นวางเด็กลงประมาณแบบเรียกร้องความสนใจใช่ไหม10เล่นอะไรด้วยตัวเอง11เอาอะไรให้เด็กเล่น12จูบเด็ก13ให้เด็กจูบ14กินของเสียเอง15เอาของให้เด็กกิน16ยื่นของให้เด็ก17ขอของเด็กคืนยื่นให้แล้วก็เอาคืน18เลียนเด็กเลียนแบบนะ19พูดดังๆเรียกร้องสนใจ20พูดค่อยๆ21พูดเปิดโปง22พูดเป็นปริศนา23ร้องเพลงร้องไห้เล่นดนตรี24กระซิกกระซี25มองค้อนมองค้อนอ๋อไม่ใช่คนละค้อน <laughs> คนละค้อนนะฮะ26สายสะเอว27ขยับของสงวน ตรงไหนดีมึงจะสงวนตรงไหนดี นะน้องทีมงาน28ทางขา29หุบขาทุเรศ30แสดงถันอ่ะจัดมาแสดงถัน31อ้ารักแร้32เปิดสะดือ33ขยิบตา34ยักคิ้ว35เม้มริมฝีปาก36แลบลิ้น37มึงแลบลิ้นเป็นเมาลีเลยบ้า37แก้ผ้าออก
ไม่กล้าฟัง
38นุ่งผ้าเข้า39สยายผมออก40ม้วนผมเข้า เล่นกับน้องทีมงานนะครับอาการเหล่านี้เป็นมายาและเป็นมายาที่แสดงออกจากความรู้สึกของจิตโดยธรรมดาเกือบจะพูดว่าเป็นธรรมชาติก็ได้คือผู้ทำไม่ได้จงใจทำแต่อาการเหล่านี้แสดงออกไปเองนะก็คืออาการเหล่านี้มันเป็นอาการเขาเรียกว่าพอเราเขินนะเนาะเราเขินเรามี แบบ เขาเรียกอะไรมี attractive เกิดขึ้น จะพูดยังไงให้มันเข้าใจมีความแบบว่า สนใจหรือว่าดึงดูดหรือว่ามีใครดึงดูดเราหรือเราอยากต้องการจะดึงดูดใครอาการเหล่านี้มันจะออกมาเองเหมือนเราไม่สามารถควบคุมมือเราได้นึกออกป่ะเนี่ยผู้ชายก็เช่นกันก็คล้ายๆกันแบบนี้ถ้าผู้ชายชอบผู้หญิงเนี่ยเห็นปุ๊บผู้หญิงน่ารักผู้ชายก็จะแบบ เนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นใครแบบต้องตาต้องใจหน่อยก็จะแบบเริ่มสำรวจตัวเองแล้วเริ่มจับแขนจับขาแล้วเอ้ยเรียบร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูน่าดูไหมใช่ไหมบางทีก็ลูบผมลูบอะไรผมว่าก็คล้ายๆกันนะครับ แต่นี่คือตำราเป็นตำราที่พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยท่านเป็นโบราณอาจารย์ที่ ยุคโบราณเลยนะเป็นผู้รจนาคัมภีร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ประมาณพ.ศ. 300 หรือ 500 ผมไม่แน่ใจนี่ต้องขออภัยด้วยนะซึ่งณเวลานั้นสังคมโลกเลยผู้ชายเป็นใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วตำราเนี้ยมันเป็นตำราที่เขียนให้ผู้ชายไงใช่ไหมก็เลยต้องรจนาอาการของผู้หญิงนึกต้องนึกบริบทของสังคมออกให้ออกด้วยนะครับก็เลยมีแต่อาการของผู้หญิงที่แบบมีความสิเนหาต่อผู้ชายนึกออกไหมมันเป็นเหมือนตำราอะไรประมาณนั้นนะครับต้องเข้าใจบริบทด้วยเนาะไม่ใช่ว่าทำไมมีแต่ผู้หญิงล่ะแล้วผู้ชายไม่มีคือบริบทของสังคมนะเวลาที่ตำรานี้มันเขียนขึ้นมาไม่ใช่เล่มนี้นะหมายถึงว่าในธรรมบทเนี่ยนะมันผู้ชายเป็นใหญ่นะครับอันนี้เป็นตำราคู่มือของผู้ชาย เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งผู้ชายที่ศึกษาธรรมะด้วยก็เลยจะต้องรู้ไงว่า ธรรมชาติของอิทธิเพศเนี่ยอิทธิสตรีเนี่ยเป็นยังไงนะครับเขาถึงบอกว่าอะไรผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรือใช่ไหมผู้ชายพายเรือเข้าสู่พระนิพพานผู้หญิงก็คอยดักยิงเรือด้วยเสน่หาของตัวเองประมาณนี้ นะครับ อาการเหล่านี้เป็นมายาอ่านไปแล้วเนาะและเป็นมายาที่แสดงออกจากความรู้สึกของจิตโดยธรรมดาเกือบจะพูดว่าเป็นธรรมชาติก็ได้คือผู้ทำไม่ได้จงใจทำนะย้ำนะแต่อาการเหล่านี้แสดงออกไปเองมายาในหมายเลข3หมายถึงเล่ห์เหลี่ยมเป็นการจงใจแสดงเล่ห์ ทวนนิดนึงมายาเมื่อกี้พูดถึง3มายาถูกไหมมายาแรกคือความมีเสน่ห์ก็เป็นธรรมชาติมายาที่2ก็คือกิริยาที่จะบอกโลกภายในบอกความคิดนี่ก็เป็นธรรมชาตินะส่วนมายาที่3นะเป็นมายาที่หมายถึงเล่ห์เหลี่ยม นะเป็นการจงใจแสดงเล่ห์เพื่อพรางความชั่วช้าของตนเองให้คนอื่นเข้าใจผิดคือตอแหลนั่นเองนะมายาประเภทนี้ที่เป็นกิเลสและมายาที่เป็นอุปกิเลสลำที่8ก็หมายถึงมายาประเภทนี้ไม่ใช่มายาที่เกิดจากอาการของกายของจิตที่เป็นไปตามธรรมชาติแต่มายาประเภทนี้เป็นมายาสร้างนึกภาพออกว่าตอแหลแหละเนาะ ก็หมายถึงมายาประเภทนี้รายละเอียดค่อยแจงกันต่อไป ในชั้นนี้ขอขมวดความลงไว้ชั้นหนึ่งก่อนว่าคำว่ามายาหรือมารยาในภาษาทางศาสนานั้นมีใช้ในความหมาย3ความหมายคือ 1 หมายถึงเสน่ห์ในตัวคน 2 หมายถึงอาการแสดงออกของจิตและ 3 หมายถึงเล่ห์เหลี่ยม ใน3อย่างนี้มายาหมายเลข1 2ไม่เป็นกิเลสไม่เป็นบาปกรรมแก่ผู้ที่มีส่วนมายาหมายเลข3เป็นกิเลสแท้และมายาในอุปกิเลส16ก็หมายถึงมายาประเภทนี้คือมายาประเภทเล่ห์เหลี่ยมเพราะฉะนั้นคำบรรยายเรื่องมายาตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะพูดถึงมายาที่เป็นอุปกิเลสนี้เท่านั้นขอให้ท่านผู้อ่านลืมมายาประเภทอื่นเสียทั้งสิ้นมาคิดเฉพาะมายาที่เป็นอุปกิเลสแต่อย่างเดียว โอเคไหมนะครับก็พอจะเข้าใจนะว่าเราพูดถึงมายาในมีนิ่งไหนในความหมายไหนนะไม่ได้หมายถึงวงการมายาหมายถึงวงการการแสดงเสน่ห์ไม่ได้หมายถึงวงการที่มาแสดงเล่ห์เหลี่ยมใส่กันถ้าแสดงเล่ห์เหลี่ยมใส่กันเนี่ยวงการมายาไปเรียกการเมืองดีกว่าอุ้ยตายนะไม่หานะครับใครฟังก็รับไป <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าอันนี้เคลียร์ความหมายก่อนว่าเราพูดถึงมายาในส่วนไหนนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ